สวัสดีค่ะ เจอกับไก่อีกแล้วนะคะ ในช่อง Sawafoods นะคะ วันนี้ไก่จะมานำเสนอเมนูเอาตัวรอดในการที่เราต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ในช่วงภัยโควิดช่วงนี้นะคะ หรือเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปใช้ในการที่จะออกไปออกทริปแคมปิ้งหรือว่าไปต่างประเทศหลายๆวันก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ โดยวัตถุดิบหลักที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นของที่เรามีอยู่แล้วอยู่ในบ้านนะคะ ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่แล้วก็ปลากระป๋องนั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็สามารถเอามาทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ไก่จะไม่ใช้เครื่องปรุงอะไรเลยนะคะ นอกจากซอสกะเพรานะคะ จะไม่ใช้อะไรเลยแม้แต่น้ำมันนะคะ จะใช้เพียงซอสกะเพราขวดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเราเปิดเป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็รอให้กระทะร้อนสักครู่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ เราตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ พอไข่เริ่มสุกเป็นริมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ซอสกะเพราลงไป ซอสกะเพราเราก็ใช้ หนึ่งช้อนหรือว่าสองช้อนนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ง่ายมากๆค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ เมน เมนู กะเพราไข่นะคะ เอาไปใส่จาน ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูกะเพราปลากระป๋องนะคะ ก็จะมีปลากระป๋อง ซอสกะเพรา แล้วก็ใบกะเพราค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเทปลากระป๋องลงกระทะเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสกะเพราลงไป นี้ไก่จะใช้ สองช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครชอบแบบปลากระป๋องเละๆก็ หั่นเข้าไปได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบเป็นชิ้นเละๆนะคะ เราก็ไม่ต้องยีๆเขานะคะ แค่ใส่ซอสลงไปก็พอแล้วค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไป แค่นี้นะคะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตักราดข้าวได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเมนูกะเพราปลากระป๋องค่ะ
Wow!
แล้วก็เมนูสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือบะหมี่ซอสกะเพราค่ะ ซึ่งทำง่ายมากเลยนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบก็คือบะหมี่นะคะ เอาไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็มีซอสกะเพรานะคะ เดี๋ยวไก่จะมาทำให้ดูกันเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ก็เอาบะหมี่ไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไว้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไก่ก็จะใส่ซอสกะเพราลงไป ความเผ็ดก็แล้วแต่เราชอบนะคะ จะช้อนสองช้อนสามช้อน อันนี้ก็ได้หมดค่ะ แล้วก็คลุก คลุกไปเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปผัดนะคะ ง่ายมากๆ แค่เอาไปลวกแล้วก็คลุกคลุกคลุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ มีของที่แบบเรากินไม่หมด หรือว่าพวกไส้กรอกอะไรเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เอามาใส่แล้วก็คลุกคลุกค่ะให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูบะหมี่ซอสกะเพราค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ สาม เมนูเอาตัวรอดนะคะ ก็มีกะเพราไข่ กะเพราปลากระป๋อง แล้วก็บะหมี่ซอสกะเพรานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจซอสกะเพรานะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือเพจของกะเพราโอลี่ พิมพ์คำว่าซอสผัดกะเพราก็จะเจอเพจของเรานะคะ อันที่สองก็คือสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ มีแอดข้างหน้านะคะ แล้วพิมพ์คำว่ากะเพรา .only นะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือใน Shopee นะคะ พิมพ์เสิร์ชคำว่าซอสกะเพราได้เลยค่ะ ก็จะเจอซอสกะเพราของเรานะคะ ราคาแค่ขวดละ หกสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง หนึ่งถึงสิบห้า จานด้วยกันนะคะ ซึ่งคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ซอสกะเพราติดบ้านไว้นะคะ ก็จะทำให้เมนูกะเพราเนี่ยไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายแค่พลิกฝ่ามือค่ะ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นก็สามารถทำได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ